โอเคนะฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับวันนี้ ผมนะครับ UCTV นะครับวันนี้เราก็จะมา อันไอ้พวกนี้คือที่ผมทำมาแล้วนะเป็นประตูระเบิดนะครับ เราจะมาลองทำพวกที่เรายังไม่เคยทำก็คือนี่ครับ นี่ นี่นี่นี่ บล็อกนี้ต้องจ่ายนะแป๊บนึงนี้จ้า เอาไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าป่ะ จะ เอาบล็อกนี้ก่อนเลย เริ่มมาบล็อกนี้เลยนะครับผม เราจะลองดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม แล้วต้องขออภัยที่มีเสียงรบกวนด้วยนะฮะ มีทุกวัน ได้ครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห คือแบบ ได้นี่ครับ ต่อไปก็สีนี้ อ่ะเดี๋ยวผมทำโครงไว้ก่อนเลยดีกว่า ต้องขออภัยเนี่ยที่มันมืดมืด อ้าวได้สร้างโครงไว้แล้วละครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้จะได้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม เรียบร้อยไปอีกดอกหนึ่ง เอาผมปิดไฟอ่ะ อ่ะทองได้นะครับ มาดูเหล็กกันเลยดีกว่า อืมอืมว่าปุ๊บนี่ มันก็ได้เหมือนกันว่ะครับผม ต่อไปครับไดมอนด์ครับ จี ทู วัน go หนึ่งสองไปอ้าวได้เหมือนกันครับโอ้โห เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากในจังหวะนี้นะครับ สี่ ทู วัน ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจกันทีนะครับ สุดท้ายครับ โอเคได้ นี่ครับ โอ้ย เป็นประตูนรกที่เยอะพอสมควร แล้วก็ปวดมือพอสมควรนะครับ เราเข้าไปสำรวจข้างในเลยดีกว่า ผมจะเข้าไปแค่สองประตูนี้ครับผม เราจะได้ไม่เปลืองเวลาท่านผู้ชม อ่า ผมเอาประตูนี้แล้วกัน ไป let's go let's go let's go โอ้ยแหม ประตูไปที่ไหนไม่ไป โอ้โห มาไปตรงลาวาพอดีเด้เอ้ย ซอมบี้มาไงเนี่ย เอ้ย มาไงเอ้ย มาไงอ่ะ ก็ต้องขออภัยที่มันแรกๆนิดนึงนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปต่อประตูอื่นกันเลยดีกว่าครับอยู่กับแบ็คไมล์ไปเดี๋ยวเรามาเลือกประตูเอาเฮ้ยโผล่ประตูสุดท้ายเฉย ผมจะลองเข้าประตู เอาประตูนี้แล้วกัน มันก็กลับมาที่เดิมว่ะอ่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปใหม่กันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย